สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสุ่ม Random เช่นเคยนะคะ ในหัวข้อ อ่า คนที่ห่างไกลกันตอนนี้เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ อืม พลังงานเป็นการสุ่ม Random นะคะ อาจจะไม่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไป หรือว่าฟังสนุกสนุกกันได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณความคิดเห็นที่น่ารักน่ารัก แล้วก็กำลังใจดีๆนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะคะ เทมเพธาตุดิน ราชินีถือเหรียญ The Death ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ พลังงานนะคะของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อืม อ่า ความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาชัดเลย เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางระยะห่างนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ใต้สำรับเป็นสี่ถ้วย อืม หรืออาจจะอยู่ไกลกันนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็ไม่ได้อยู่ใกล้มากนะคะ มันมีความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางระยะทาง การใช้ชีวิตนะคะ การงานนะคะ ฐานะทางสังคมนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อ่า ในหัวข้อนี้เนี่ย เขาคิดถึงเราไหม ตามหน้าไพ่เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงมากๆด้วยนะคะ และคุณคือคนที่อยู่ในใจเขานะคะ แบบ แบบเป็นความหวัง เป็นความสุขนะคะ เป็นอนาคตนะคะ อืม คือบางที ที่คุณเห็นเขานิ่งๆเนี่ย แต่ข้างในเขารู้สึกกับคุณมากๆเลยนะคะ อืม คุณมีความเป็นแม่นะคะ ดูอบอุ่นนะคะ ดูแลใส่ใจนะคะ ในส่วนตัวของเขาเองเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่ร้อนแรงนะคะ มีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะคะ อืม เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นในสายตาคนอื่นนะคะ อ่า มีเสน่ห์แบบที่เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็เลย อ่า มันก็เลยทำให้ คนชอบเข้าหาเขานะคะ เพราะว่าเสน่ห์ของเขามันโดดเด่นแบบ แบบที่เขาไม่ต้องพยายามเลยนะคะ ลักษณะของเขานะคะ เขาจะมีความเจ้าชู้ทางสายตานิดๆนะคะ มี มีความแบบเจ้าชู้นิดๆทางสายตาคนก็เลยรู้สึกว่าเขา อ่า เข้าหาได้ เข้าหาง่าย แต่ถึงแม้จะมีคนเข้าหาเยอะ นะคะ เขาก็ไม่ได้เปิดใจ หรือว่าจะจริงจังกับใครได้ง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บความรู้สึกไว้นะคะ หรือบางทีเขาก็ทำเฉยๆเหมือนไม่สนใจไปเลยนะคะ แต่กับคุณน่ะ แต่กับคุณมันต่างจากคนอื่นนะคะ ที่เขามอง เขาคิดถึงคุณนะคะ ในความคิดถึงนี้เนี่ยมันมีแต่ความโรแมนติกนะคะ โรแมนติกแบบคนรักนะคะ ไม่ได้เป็นแบบเพื่อนนะคะ อืม มองว่าเป็นแบบคนรักเลยนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่สามารถ อ่า ไป ไปถึง สามารถสร้างความสัมพันธ์ไปในระยะยาวกับเขาได้นะคะ สามารถเป็นครอบครัวได้นะคะ เป็นความมั่นคงความสุขนะคะ อืม เขามองแบบนี้เลยนะคะ มันสามารถเป็นไปได้สำหรับเขานะคะ อ่า เขามีใจนะคะ เขาคิดถึงจริงด้วยนะคะ แต่เขาก็จะ อ่า เก็บ เก็บความรู้สึกที่มีกับคุณนะคะ ยังไม่ค่อยกล้าแสดงออกแบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ แล้วในใจลึกๆของเขาเนี่ย เขาก็คิดว่าถ้าเขาจะเริ่ม ที่จะเดินหน้าต่อกับคุณแบบจริงๆจังๆนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะว่ามันมี มันมี The Death มันมี The Death ขึ้นมาด้วย มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ใน ในความสัมพันธ์นี้ตามหน้าไพ่นะคะ มันเป็น ความแตกต่างทางด้านอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ ซึ่งมัน มันบ่งบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งเขาก็มีความกังวลนะคะว่า ว่า ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเขาจริงจังกับคุณเนี่ย เขาต้องเปลี่ยนทั้งพื้นที่นะคะ ความเป็นอยู่นะคะ อ่า นิสัยใจคอวัฒนธรรมต่างๆนะคะ เขาต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่หมดเลย ต้องปรับตัวใหม่ครั้งใหญ่นะคะ อืม ยกตัวอย่างเช่น ระยะทางวัฒนธรรม นิสัยที่ต้องปรับเข้าหากันนะคะ อืม อันนี้คือความลังเลลึกๆของเขานะคะ แต่ ถึงเขาจะคิดแบบนั้น เขาก็ยังมีความคิดถึงแล้วก็จริงจัง จริงใจกับคุณอยู่นะคะ อืม แล้วก็ อ่า เวลาเขานึกถึงคุณน่ะ เขา นึกถึงเหมือน เหมือนเห็นภาพในอนาคตที่แบบคุณเป็นแม่ของลูกได้นะคะ แล้วทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เพราะว่าคุณน่ะมันไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนใคร คุณมีทั้งความเป็นคนรัก เป็นทั้งเพื่อนนะคะ เป็นทั้งครอบครัวในคนคนเดียวกันนะคะ คุณทำให้เขามีมุมมองที่มันเป็นบวกมากขึ้นนะคะ เวลาเขานึกถึงคุณเนี่ย มันช่างดูมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆนะคะ อืม ไม่ว่าจะเป็นทั้งนิสัย มุมมอง ทัศนคติ หรือว่าบุคลิกภาพของคุณ คือเขาชอบหมดเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณโดดเด่นในสายตาเขามากๆนะคะ เวลาเขาคิดถึงคุณเนี่ย เขา อ่า เขาไม่ได้คิดถึงแบบ แบบชั่วคราวนะคะ แต่มันเป็นการคิดถึงที่ อ่า มีอนาคต มีคุณอยู่ในอนาคตของเขานะคะ ที่จะสานสัมพันธ์ ที่อยากจะสานสัมพันธ์ ที่อยากจะจริงจังต่อกับคุณในระยะยาวนะคะ แค่เพียงว่าตอนนี้เขายังไม่กล้าเปิดปากนะคะ ยังเก็บความรู้สึก ยังเก็บไว้เงียบๆอยู่นะคะ อืม เพราะยังลังเลถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมี The Death นะคะ อืม เขาก็ยังกังวลเรื่องนี้อยู่นะคะ อ่า การใช้ชีวิตการเปลี่ยนหลายๆอย่างในตัวเขานะคะ อาจจะเปลี่ยนภูมิประเทศอย่างเงี้ยค่ะ อืม เปลี่ยนที่อยู่คือเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ย เขาก็จะไม่ถอยนะคะ อ่า เขาจะไม่ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะเข้ามาแบบช้าๆ เขาจะเลือกคุณในท้ายที่สุดนะคะ และเลือกในแบบที่จริงจังด้วยนะคะ มั่นคงนะคะ ถึงขั้นสร้างครอบครัว มีครอบครัวด้วยกันเลยนะคะ แต่มันจะเป็นเส้นทางที่ไม่ได้หวือหวานะคะ สำหรับตัวเขานะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆชัดเจนขึ้นทีละนิดนะคะ อืม ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ สั้นๆกระชับแบบนี้เลยนะคะ อ่า ในหัวข้อ คนที่ห่างไกลกันเขาคิดถึงเราไหม คิดถึงนะคะ คิดถึงมากด้วย อยากจริงจังด้วย อยากสร้างครอบครัวด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ สวัสดีค่ะ